หยางเฉิน ในเมื่อหลินเหนียนยืนกรานนัก แค่ปล่อยให้เขาลองดู
ดีละ ดูเหมือนเจ้ายืนกรานขนาดนั้นด้วยความทะเยอทะยานของเจ้า ก็ดี เช่นนั้นข้าจะให้บททดสอบเล็กๆน้อยๆกับเจ้า ถ้าเจ้าผ่านมันได้ ข้าจะให้สัญญากับเจ้า เยี่ยมเลย ขอบคุณพี่หยาง พวกนี้คือสมุนไพร3ชนิด ข้าอยากให้เจ้าจำแนกพวกมันด้วยการดมกลิ่นเพียงอย่างเดียว ข้าพร้อมแล้วพี่หยาง มาเริ่มกันเถอะ
ข้าก็พร้อมแล้วเช่นกัน
เอาละ ตอนนี้เจ้าจำเป็นต้องเพ่งความสนใจ นี่คือจิงจูฉ่าย นี่คือต้นหูศพ นี่คือธูปจันหอม เจ้าสองคนจำได้ไหม
พี่หยาง ข้าจำได้แล้ว
ข้าคิดว่าข้าก็จำได้แล้วเช่นกัน ดี ตอนนี้เจ้าพูดมาได้เลยว่าสมุนไพรเหล่านี้เรียกว่าอะไร หลินเหนียน เจ้ากร นี่คือต้นหูศพ ไม่ ข้าหมายถึงธูปจันหอม ไม่ใช่ทั้งสองอย่างสิ
มีสมุนไพรทั้งหมด3ชนิด เจ้าบอกชื่อไม่ถูกต้อง2ชนิด
ข้าไม่รู้ หลินเหนียนไม่มีพรสวรรค์ที่จะเป็นนักปรุงโอสถอย่างแน่นอน เก๋อเอ๋อ ตอนนี้ถึงตาของเจ้าแล้ว
นี่คือธูปจันหอม นี่คือจิงจูฉ่าย และนี่คือต้นหูศพ เก๋อเอ๋อ เจ้าดมกลิ่นครั้งเดียวเจ้าก็ตอบถูกทั้งหมดเลย เทียบได้กับพวกนักปรุงโอสถอัจฉริยะเลย
หลินเหนียนเจ้าเห็นความแตกต่างไหม แทนที่จะเสียเวลาชีวิตของเจ้าไปกับการปรุงโอสถ เอาเวลาไปฝึกวิชายุทธดีกว่า ความสำเร็จในอนาคตของเจ้าจะยิ่งใหญ่กว่า แต่ข้า พี่หยาง จริงๆแล้ว ข้าไม่มีแก่นแท้จิตวิญญาณเลย เพราะฉะนั้นข้าไม่สามารถฝึกวิชายุทธได้
อะไรนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนมีแก่นแท้จิตวิญญาณหรอ
ไม่ นอกจากกรณีที่แก่นแท้จิตวิญญาณถูกชิงไป มีคนที่เกิดมาโดยปราศจากแก่นแท้จิตวิญญาณ อาจจะ1 ใน 10,000 คน โชคไม่ดีที่หลินเหนียนเป็นคนโชคร้ายคนนั้น
หยางเฉิน เจ้ารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีแก่นแท้จิตวิญญาณหรอ
ข้ารู้ตั้งแต่ตอนที่ข้าเจอเขาครั้งแรก พี่หยาง ในเมื่อท่านรู้ว่าข้าไม่มีแก่นแท้จิตวิญญาณ ทำไมท่านยังให้ข้าฝึกวิชายุทธล่ะ เป็นการปลอบประโลมจิตใจข้าเพื่อให้ข้ารู้สึกไม่เหมือนคนขี้แพ้หรอ ใครบอกกันว่าเจ้าฝึกวิชายุทธไม่ได้ถ้าเจ้าไม่มีแก่นแท้จิตวิญญาณ อะไรนะ พี่หยาง ท่านพูดจริงไหม
หยางเฉิน ไม่มีแก่นแท้จิตวิญญาณ หมายความว่าเจ้าไม่เหมาะกับพลังดั้งเดิมของสวรรค์และปฐพี ไม่สามารถดูดซับพลังเพื่อควบแน่นเจ็ดคติวิชาอาคม แล้วจะฝึกวิชายุทธได้ยังไง
มีวิธีฝึกยุทธมากมาย และไม่จำเป็นต้องยึดติดกับวิชาอาคม หลินเหนียนยังมีทางอื่นให้ไป
นี่หยางเฉิน รีบพูดมา เลิกปิดบังสักที
ข้ากำลังจะพูดถึงมัน เจ้าตื่นตระหนกยิ่งกว่าหลินเหนียนเสียอีก บนทวีปคังหลาน มีวิธีฝึกยุทธแบบอื่น นั่นเรียกว่าการฝึกยุทธแบบป่าเถื่อน หลินเหนียน เจ้าต้องเดินตามเส้นทางนี้ได้
การฝึกยุทธแบบป่าเถื่อนหรอ ใช่แล้ว ถ้าเจ้าไม่บอกข้า ข้าคงลืมไปแล้ว ลือกันว่าในตอนที่ฝึกยุทธแบบป่าเถื่อนมาถึงจุดสูงสุด กำปั้นของเจ้าสามารถขยี้ภูเขาได้ การคำรามของเจ้าสามารถดึงดาวลงมาจากฟ้า ร่างกายและวิญญาณของเจ้าไม่รู้จักตาย และเจ้าเรียกได้ว่าเป็นเทพสงครามอมตะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ